เอาเบอร์พี่ทอมเหรอ
เออ เมมสิเมมสิแต่จำเสียงได้
จำเสียงได้
เนี่ยเก็บได้วันนี้ต้องบ่ายสอง
ถ่ายไปยัง ถ่ายทางนู้นก็ได้เดิน
ครับเบาๆเดี๋ยว ระเบิดอยู่
ได้ที่เหลือเยอะเลย
นะ
ได้ที่เหลือเยอะ
ไม่รู้ พ่อต้องขอแล้ว
ออกชายนะล้อมนี่เลยนะ ทำบังเกอร์บ้านผู้ใหญ่บ้าน
เอา
โอ้โหไม่ต้องห่างขนาดนั้นหรอก
ต้องปลอดภัยไว้ก่อนพี่
นี่ให้ตากล้องเราหนี
มามาพี่มา
พี่ได้ทำลายหรือเอาไปอย่างนี้เลยครับ
เดี๋ยวไปทำลาย
ตรงไหนตรงไหน
น้อยถูกไฟไหม้นะ
เป็นอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะ
กว้าง
ระเบิดกว้างครับ
พันพันเทปเลยเหรอวะ
อันนี้ถ้าเกิดนำไปใช้งานสามารถใช้งานได้เลยป่ะครับ
ใช้ได้เลย
ระเบิดแบบไหนนะพี่อันนี้
เอ็ม หกเจ็ด
เอ็ม หกเจ็ด รัศมีมันกี่องศาตอนที่
รัศมี
แบบตัวนี้
แล้ว รัศมีชะกันสิบห้าเมตร
ขอบคุณครับผม
โอ้โหเราไม่ หมดไม่เหลือ เนี่ยเราพร้อมใช้ด้วยน้ำมันไม่เข้า เปิดกล้องนะ พอใจนอนหลับแล้ว
คือลูกบ้านเขาไปเก็บของเก่า
อ่าครับผม
เก็บของเก่าแล้วก็บอกว่าเขาเก็บระเบิดได้ผมก็บอกว่าเฮ้ยเก็บได้จริงเปล่าพูดเล่นว่าเอา
อืม
เอามาเอามาให้ดูที
อืม
เพราะถ้ามันเป็นของจริงอ่ะเพราะเขาอายุหกสิบกว่าผมก็บอกว่า เออกินเงินเดือนคนแก่ดีกว่าเหมือนหยอกเขาเล่นก็ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นของจริง กินเงินเดือนคนแก่ดีกว่าอย่าให้ตำรวจเขาไปจับเดี๋ยวมันจะไปติดคุก แล้วก็ถือมาให้ ผมพอถือมาให้ผมก็ดูว่าเอ้ามันจริงนี่หว่าผมก็เอามา เก็บแล้วก็ไปล้อมไว้ เอายางล้อมไว้
คนที่เก็บมานี่เขาเป็นทำงานแล้วครับ
เก็บของเก่าครับ
เก็บของเก่าใช่ไหมเขาบอกว่าเขาเอามาจากไหนเก็บมาจากไหน
อ๋อริมคลองระพีพัฒน์
อืม
คลองระพีพัฒน์เนี่ย
อันนี้ว่าผู้ใหญ่เห็นก็เลยเอาไปใส่ยางไว้ใช่ไหมครับ
เส้นเนี้ย อ่า พอเขาเอามาให้ก็เลยมา เพราะอันนี้ก็พอรู้อยู่ว่าระเบิดมันจริงไม่จริงเพราะเคย เป็นทหารอยู่ เคยเป็นทหารพรานก็เคยคุกคีอยู่กับเขานี่แหละพวกเนี้ย ก็เลยดูว่าถ้าหลักมันครบอะไรมันครบก็เลยเอาไป เอาห่างจากหน้าบ้านเก็บเอาไปไว้ข้างใน
บักมี่อย่างนี้บักมี่มาเคลียร์